สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับเกม Pubg นะทุกคน ไม่รู้ว่าเราจะเล่นได้แบบโหดไหมนะ คือก็มันมีกระตุกนิดนึงนะ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเหมือนกัน เป็นเพราะความจำหรือว่าเป็นเพราะอะไร โอ้โห ใครได้จับไปแล้วหนึ่ง โหดเกินพี่ พี่ก็โหดเกิน ดูอันนี้คลาน จะซ้ำ อืม ใครวิ่ง เดี๋ยวก็ไม่ได้ ใครมันมายิงเย้ โอ้โหใครแย่งวะ มันก็ เล่นซะเกือบตุยเลย
I got supplies.
ทีมเราโหดจะบอกให้ โอ้จริงคือฝั่งนี้ไม่ค่อยได้มานานแล้วนะ ส่วนใหญ่ก็จะไปแต่อีกฝั่งนึงอะ เอ๊ะอะไรมันแวบๆเมื่อกี้ เห็นเหมือนกันไหมทุกคน เก็บอะไรที่สำคัญออกไปก่อน เก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้ กระสุนมันจะเยอะเกินไปแล้ว ได้ของดีด้วย เผื่อมีคนอยากได้
I got supplies. I got supplies. I got supplies.
ไม่สนใจข้างหลังแล้วมีเพื่อนๆมีหลายคนแล้วต้องไปจัดการข้างหน้า เขาตกตรงนี้ทำไมเนี่ย ยิงมาแต่ไกลเราต้องไปทางนั้นแล้วทุกคน
Watch out! Cover me!
เออตุยหมดแล้ว
Marked a location.
เกือบตายใครวะ อยู่ตรงไหนจะให้
Help!
ฉันด้วยเออตายไปแล้ว
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Can still recall you. Recall me, recall me.
Please recall me. I'm recalling a teammate. Awesome.
ขอบคุณครับ
Thanks.
เล่นกันน่วมเลยเรา ประมาทไปนิดหน่อย คือมันไม่ได้ประมาทอะไรหรอกนะ แต่มันเป็นเพราะว่าอะไรอะ อะไรตกอะ อ๋อหมาน้อย ไอเราก็นึกว่าอะไร ตายก่อนเพื่อนเลยทุกคนดีนะที่เพื่อนเขาตีคอกลับมา เราจะต้องแก้ตัวแล้วแบบนี้ ต้องแก้มือซะหน่อยแล้ว
Head toward this point.
ก่อนอื่นเราก็ต้องไป
Okay.
ซื้อของก่อน
Okay.
จะซื้อของยังไง ไม่มีทองไม่มีเงินเหลือแล้ว เอายังเหลืออยู่ตรงนี้ นึกว่าไม่เหลือ ชุดเกราะเวลสามของฉันหายไปไหนไม่รู้ จะมีการยิงกันที่นี่นะทุกคน จุดระเบิดไว้ก่อน ทำไมตรงนี้มันกระโดดไม่ได้อะทุกคน แต่อีกฝั่งมันกระโดดได้นะถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวเรามาโดดฝั่งนี้ดูนะ ชีวิตนี้ไม่เอาอะไรแล้วจะโดดอย่างเดียว โดดบนหลังคาอย่างเดียว เออ นี่ไง
Watch out!
ไกลเกิน ดูดแบบโง่ๆ โอ้ยเหลือไม่กี่คนแล้วเราต้องรีบรีบไปหน่อยแล้วคือเขาแยก
Awesome.
Awesome มันต้องอยู่ตรง airdrop แน่เชื่อเถอะ
Marked a location.
ฝั่งนั้นเพื่อนควันอยู่ตรงนั้น
Marked a location.
เรามีในนี้เหรอ
Watch out! Marked a location.
มันปาระเบิดไปแล้ว ตายกากมาก ขอบคุณพี่เบอร์สามอีกแล้ว You save me thank you พี่ลืมส้ม พี่ลื่นล้มเออ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
Marked a location.
คือแบบว่าคนคน cast เกมเป็นคนที่กากที่สุดนะตอนนี้ คือเล่นแบบกากมาก ใจคอนี่จะไม่ทำอะไรจะซื้อของอย่างเดียว คนอื่นเขายิงแทบจนแทบตาย อันนี้คือ ซื้อของจ้า ซื้อกระเป๋าก่อน เออ ขอยิงอีกสักตัวได้ไหม อย่างน้อยก็สามตัวอะไรประมาณนี้ เมื่อกี้มันฟุกไปตั้งสองตัวเนี่ย ขอยิงอีกสักตัวเพื่อน เหลืออีกตั้งหกตัวใช่ไหม อยู่ไหนวะ เข้ามาเพื่อน มัน recall ยังไงวะเนี่ย อ๋อเขา recall ตัวเอง โอเค อยู่ไหนเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ยิงสักตัวเลย อ๋อ มันอยู่นอกวง มันอยู่นอกวง โอ้ยเหลือไม่กี่คนแล้วนี่ เอายิงไปให้หมดเลย
Watch out!
ทำไมไม่ได้ยิงสักตัวเลยเพื่อน ขอให้มันฟุกสักตัวหนึ่งเถอะ มาคุยอีกแล้ว เออได้ฟุกอีกตัวหนึ่งเว้ย เหลือแค่ตัวเดียวปะใครเร็วใครได้ทุกคน ใครจะเป็นผู้โชคดีใครจะเจอก่อน โอ้โหยิงมั่วนะ ใครจะเป็นผู้โชคดีมา ขอฟุกอีกสักตัวได้ไหม เอาใครยิง เดี๋ยว ว่า
We're number one.
ตายเพราะวงเหรอเนี่ย เล่นทีไรก็ชนะตลอดเลย ชนะเพราะเขาช่วยนะ <laughs> อีกสักตาไหมเพื่อน ตอนนี้เราก็ได้เจอกับหลาสี่คนเหมือนเดิมนะทุกคน ลงตรงนี้เลยเหรอเพื่อน ศัตรูเต็มเลยนะนั่น อย่าไปกลัว อย่าไปกลัว ยิงโคตรรัว คือมีกระตุกด้วยแหละประเด็น
Watch out!
เกือบตาย ตัวนี้เลือดเหลือน้อยมากทุกคน มันยิงไปตั้งเยอะเนี่ยแค่สองตัวเองเหรอ มันฟุกแค่สองตัวเองเหรอเพื่อน กระตุกมากเห็นไหม มันกระตุกมากจริงๆ
Watch out! I'm out. Need ammo. Head toward this point.
อ๋อมันไปรีคอเพื่อนมันหรือเปล่า เข้ามาผิดบ้านไอเรากะจะมาซื้อของ ไปบุกไปตรงที่มันจะรีคอเพื่อนอ่ะ เพราะมันจะมีอยู่ตรงนั้น ไม่มีใครมาที่นี่เลยเหรอเนี่ย ไปเอาของก่อนนะทุกคน มีแต่ของ กาก หายไปไหนกันหมดนี่
Stay alert.
เอาไอเราก็นึกว่าไม่ใช่คน โอ้โหตานี้เหมือนจะกากกว่าตาเมื่อกี้อีกนะทุกคน เหลือยี่สิบคน สิบเก้า เขาหายไปไหนกันหมดวะเนี่ย เจอแล้วทุกคนเจอแล้ว
Search for vehicles.
ยิงต้องทำไม อือหือเหลือห้าคน เกินไปเดี๋ยวนี้เกินไป ทำไมไม่เจอใครเลยล่ะเพื่อน มีสามคนเองเหรอ เหลือสี่ทีนะ อยู่ตรงเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนู่นนะก็ไกลไกล เหลือสองคนโอ้โหไม่เจอโอเคเจอเจอเจอแล้ว กูเจอของดีแล้ว ให้มันฟุกตรงพี่สักคนเถอะไอ้หนู
Watch out!
เฮ้ยโดนแย่งอีกแล้วจะบ้าตาย สรุปเลยใคร ว้าไม่ได้ยิงสักตัวเลย ขอบคุณมากเก่งมาก
Victory belongs to us.
ทุกค น ใครวะ มันตั้งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม Victory belong to ได้ที่หนึ่งแล้วเพื่อนเอาเข้าไป เอาระเบิดไปกิน เต้นอีกคนเดียวไปเอาเก่งเกินเต้นคนเดียวไป โอเคเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะ ในช่อง แพนด้า สายเปย์ก็สามารถเข้ามาดูการเล่นเกมของเราได้นะทุกคนบ๊ายบายไปแล้ว